เครื่อง cancel ไปนะครับ เราต้องมาต่อเครื่องใหม่ ซึ่งกว่าจะไปถึงนั่นก็ จากที่จะไปดัลลัสก็ต้องไปชิคาโกนะครับ สายแล้วนะครับ สายแล้วครับ นะครับ ตอนนี้เหนื่อยมาก Pilypda ซนหลายเลยครับ ดาซนหลายหลาย ดาดา ให้มามา sit back แล้ว อารมณ์ดีมาก แต่สังเกตตาสิ จะหลับอยู่แล้ว
ตื่นมาตี 3จริงๆอยากนอนแต่ยังตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆอยู่ สิ่งใหม่ๆรอบตัวอยู่ ตัวอะไร
He did say yesterday morning he said he might call and get.
หลับอยู่ครับตอนนี้ เครื่องกำลังจะขึ้นแล้วครับ รอ เครื่อง กำลังจะออกนะครับ ยังไม่ออกเขาล้างสโนว์ออกก่อนใช้น้ำยาล้างสโนว์ จากนี้จะไปชิคาโกนะครับ เครื่องออก 7:47 ไปถึง 9 โมงกว่า เครื่องขึ้นนะครับ ตอนนี้เครื่องขึ้นแล้ว หลับเป็นหมูอยู่เลยครับ
I don't think there's public ones I can see until like 6 o'clock tomorrow.
On behalf of American Airlines and our One World Alliance partners, thank you for flying with us today. We also extend a special welcome to our AAdvantage members. For your safety, it is important to stay in your seat as long as
จับ Pilypda นอนนะครับ แล้วดูหูครับ หูนี่ใส่กันเสียงดัง เวลาเครื่องขึ้น หลับสบายครับเป็นหมูแล้วครับทีนี้ เป็นหมูตัวอ้วนนะครับ ได้โอกาสแล้วนะครับ เล่นกับเด็ก นี่นั่งรอจะไปโคเรียนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งเครื่องโควต้านะครับ จะไปโคเรียนะครับ ตอนนี้ลิปดา ได้นั่งคนเดียว โควต้าที่แถมดีไหม
ดี
มีอะไรบ้าง
ฟันด้วย
แปรงสีฟันด้วยเหรอ ไปอยู่ตรงหมาม้า อย่าเดินมานะ แขก 90% เลยนะครับตอนนี้
Stanno partendo! Alisa, stanno partendo l'aereo! Dai, dai! Alisa, vieni! Dai, forza!
มันเป็นชาร์จแบบปลั๊กแบบ UK ไง มันเป็นปลั๊กแบบ UK มันไม่ได้เป็นปลั๊กอย่างนี้ โอ้มันไม่รู้ต้องแลกเงินในนี่หรือเปล่าวะ
หรอ โหย หิวน้ำ
ยัง
ลิปดาระวังโดนน้อง ลิปดาระวังโดนน้องลูกค่อยๆระวังโดนน้องค่ะ
มึงขึ้นไปเลยลูก มึงขึ้นไปเลยลูก ขึ้นไปสูงๆเลยลูก อ๋อ Good job
Pilypda say hi, say hi baby.
จะมา say hi เยอะนะ
Say hi baby.
Say hi baby เยอะลิปดา ใส่มันเส้นรถเข็นไปสุวรรณภูมิมาแน่เลยนะ
ฉันก็ว่างั้นอะ
เพราะก็ลืมถามมัน
ฉันได้ยินเอเชียมันบอกอ่ะมันบอกว่า
แต่คิดว่าน่าจะใช่ละ เพราะมัน
มันบอกว่า
ไม่ติดสล็อตไว้หรอกว่าสุวรรณภูมิ
มันบอกว่าอะไรไม่ใช้แล้วใช่ไหมยูทอะไรอ่ะแล้วมันบอกก็บอกว่าได้ยินแว่วๆแล้วมันก็บอกว่า
ตลอด พวกกูตกกระป๋องนะไอ้ลี่กูไอ้ปัดเนี่ยตก
อื ม
เออ
กระป๋องนี่โทรหาลูกหาหลานเออแล้วไม่มีความหมายเลยนะ
ไม่มีความหมาย แต่ก่อนไปเนี่ยโอ้ย
สั่งแล้วสั่งอีกอ่ะสั่งสอนอบรมหลานอ่ะ
โอ้ยสาธยายเพียบเลยพี่
นี่
อู้นี่เขาก็ตัว
ระวังมันหายนะ
ใช้ได้เลยนะเขาไม่ผอมนะเขา
ไม่
เขาไม่ผอมเขาบึก
ใช้ได้เลยนะ เออ โอ้
ไม่รู้นะมาเนี่ย
โอ้ โอ้
มานี่นะเขาบอกว่าสูงนะเขาบอก
เฮ้ย count one
เออ
สูงแล้วก็เขาบอกอวบนะ
two
เออ
นี่ไม่ใช่ลูกผสมนะ
เขาบอกตัวใหญ่อ่ะไม่รู้เขาบอกตัวใหญ่
ไอ้นี่พันทางนะ
เพราะว่าอะไรเพราะพี่ดูพ่อกับ
ไทยพันทางพันไทยเลย
โอ้
แม่เนี่ยเขาบอกตัวใหญ่นะ
ตัวเล็ก
จริง
เขาบอกเป็นเด็กตัว
เออ
พี่คิดดูนะถ้าพันทางมันตัวแค่นี้ก็ถือว่า
ใหญ่นะ
อ๋อใช่ใช่
แม่งรอดตายแล้วอ่ะ
แล้ว
ใช่เจ๊
มานี่เขาบอกว่าอุ้ยใหญ่กว่าเด็กไทย
อุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
บอกใหญ่กว่าเด็กไทยเยอะเลย
เจเจไปเล่นกับเจเจดีกว่านี่
อ่ะมาเล่นกับเจเจสิ
มาเจ
เก้าอี้ไม่ขึ้น
คะ
เจ
เก้าอี้ไม่ขึ้น
แล้ว
มาเขินอะไรล่ะ
ไปเล่นกับเจเจไปเล่นกับเจเจอ่ะไปเล่นกับติตีอ่ะ ไม่ขึ้นเก้าอี้ไม่ขึ้น
เอาละเดี๋ยวไว้ยังเลยเอาไป
อันนี้เก้าอี้ไม่ขึ้น
เล่นกับ
เฮ้ยแล้ว dragon you ไปไหนวะ
เบบี้กับน้องเขาเลย
you jump ยังไง you มา jump โชว์เจเจเด้
เออเออเอาไปไปไป
Where's your dragon
ไปไปโชว์เจเจโชว์เจเจอ่ะให้เจ
เฮ้ย
ว้า
เจจับ
วเจ๊เจ๊
ว้าว เอามาหน่อยเร็ว มา
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วมา
หนูมันตื่นเต้นอุ้ยอันนี้ก็ม
อันนี้เราไม่ขึ้นนะนี่เราไม่ขึ้น
ีอุ้ยอันนี้ก็มีแต่หนูอย่าไปเล่นของเขาลูกหนูอย่าไปเล่นอันนั้น
นี่หนู หนูคะอันนี้ดีกว่าอันนั้นเล่นไม่ได้ค่ะ
อันนั้นเขาของเก่านะคะอย่าไปเล่นนะคะ
อันนั้นมีพาร์ทนะคะ
หนูจะเล่นอย่างแพงทุกทีเลยเหรอลูก
พ่อเขาสะสมของเก่า เอออย่าไปเล่นของแพงของเขา
หวัดดีพายังลูก
ทุทุยังคะหนูทุทุยังลูก
หนึ่งมองก็สบสายตากันอยู่
เออยังแบบว่าดูเชิงนะเขายังดูเชิงกันอยู่นะว่าเอ๊ะ
ดูเชยแต่เจเจกูไม่กลัวแล้วถิ่นใครติดมาเจเจกูขึ้นละ ของกูขึ้นแล้วเจเจจำไหลนาโก้เจเจโกวิทีมโก้เห็นไหมเจเจกูตามบอกแล้วไง จะไปปากัดเจเจกูก็ไล่กัดอะ
ไปไหน
เจเจไปไหนลูก รีบตามมาจำก่อนเร็วมันรอเลยนะเฮ้ยดีใจมันรอ
มาเร็วแซม
เห็นไหมเจเจกูบุกถึงรังเลยมึงเชื่อยังอ่ะมึงเชื่ออะไรยังเจเจกูไม่เคยกลัวใครเลยอ่ะ
ไปทำอะไรกันอยู่ในนั้น
ไหน
มึงเชื่อกูยังอ่ะ
มา
เร็ว
รีบมาตรงนี้
มามามา
นะแซ
มาตรงนี้มา
ม
เร็วมาตรงนี้เร็ว
แซมมาเล่นกับเจเจเร็วแซม
อ่ะหนูมาขี่ดราก้อนเร็วหนูมาขี่ดราก้อน
มาเร็วค่ะ
เอามามาให้เจเจเร็ว
หนูมาขี่ดราก้อนเร็ว หนูเร่งเร็ว
ดึงดึงเร็ว
อ่ะแล้วแซมเร็วแซมเร็วเจเจเราเจเจเขาดึงยังไงโชว์เจเจหน่อยเร็ว
เร็วเร็วแล้วโชว์แล้วโชว์โชว์
ดึงดึงเร็ว
ไหนโชว์เจเจเราโชว์เจเจเรา
โชว์แล้วโชว์
อ่ะไปไหนละอ่ะเดี๋ยวเจเจไปวิ่งเอ้ยเขินเจเจ
แซมมันเขินไงแซมมันเขินไง
เขินเหรอ
เจเจลุย
เจเจเร็ว
ลุย ลุย
เจเจเร็วอุ้ยนี่ของไอแซมเหรอ
เออข้าวผัดข้าวผัด
โห
โอ้ลิปดาเยอะนะลิปดาไม่ลิปก็พอๆลิปดาลิปดาเยอะ
แซมกินขนาดนี้เหรอ พอรีบดาเลยนะกินเยี่ยงหมูนะ
กินกินกิน
กดดีๆแล้วกดดีๆแล้ว
นะเว้ยมอง
ไหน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 สอนน้องหน่อยสิแกะเลยแกะให้น้อง
พุง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แกะ เออเริ่มแบบตี แกะ
แกะแกะเออบอกน้องเขาแกะยังไงลูก
แกะ
เออแกะเออกดบอกน้องกดยังไง เออลืมเอาขนมมา แต่ต้องมาหาเจ๊จันเอาขนมมาให้ เจเจเอา
ให้กำลังใจให้กำลังใจ ใจเย็นใจเย็น